Who's that Pokemon?
มาตัวนี้ก็คือเรายังไม่เคยเล่น rank นะแชทอันนี้คือเรายังไม่เคยเลยนี่เราเล่นแต่ quick play เห็นปะเราเล่นแต่ quick play มาเลยเซิร์ฟ SEA ครับผมเซิร์ฟ SEA เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ rank อะไร โอเคปะเราไม่รู้ตอนนี้เราอยู่ rank อะไรคือ ID ใหม่เอี่ยม เรามาดูกันครับกดตาแรก Mauga ลุย ไอ้เหี้ยใน SEA มีแค่เอมก็ชนะแล้วปะเดี๋ยวมารอดูกันครับอุ้ย Diamond เลยเหรอ เชี่ยเปิด Diamond เลยเหรออย่างนี้มันจะจ
<laughs> Yeah, boy.
บไปเอ้า ไอ้เป็นไอ้มึงบอกมึงเติมแล้ว ขออนุญาตเลย Battle Pass ซื้อพรีเมียม เอา Mauga มาให้กูเล่นเดี๋ยวนี้ไป Mauga กูซื้อมาแล้วโดนกูแน่ มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง โอ้โหโคตรทุเรศตัวแม่งโคตรทุเรศแชท ที่ตัวแม่งโคตรทุเรศเลย อ่ะมึงดูบัตชั่นนะกูจะเดี่ยวกับบัตชั่นให้มึงดู ไอ้เหี้ยโบเคนซัสมาเพื่อน เซเซบุกิกิโอ้ยโอ้ยโอ้ยนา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 โนนานาโน สวยสวยมาดิตัดมาดิ มาดิเฮียมาดิมาดิมาดิน้องบอกการดิบจัดบอกการดิบจัดตัวคนแรงตัวคนแรงเฮียคนมันเลยสัตว์ตัวเฮียนี่เพื่อนกูตายกูไม่ตายแต่เพื่อนกูตาย เฮียกูไม่ตายแต่เพื่อนกูตายว่ะ กูไม่ตายแต่เพื่อนกูตายไอ้เหี้ยตัวมันเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ เที่ไหนครับลูกบาสกูคิดว่ากู ให้ S นะกูว่ากูให้ S มีล้าง เอ้ยกูติดรถเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมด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 อย่าแฮกอย่าแฮกอย่าแฮก อย่าแฮกอย่าแฮกอย่าแฮกเออ ไปไหนฮะอีตอบบ้า มึงไปไหนเอ้ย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 
Well, at least he got the spirit, you know?
แทงอย่าหวังว่าจะมีตัวแก้มันเลยเว้ย ไม่มี ตอนนี้ตอบให้เลยว่าไม่มีเว้ย ไปไหนฮะอีตอบบ้า มึงไปไหนเอ้ยมึงไปไหนเอ้ยมึงไปไหนเอ้ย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  ทำอะไรน่ะ เซเซบุกิกิ มึงเข้ามาทำไมมึงเข้ามาทำไมมึงเข้ามาทำไมมึงเข้ามาแจกเลือดนะอย่างเงี้ยมึงเข้ามาแจกเลือดนะ มึงม่วงไปแล้วนี่นอนนะ มึงม่วงไปแล้วว้าจะดีไปไหนมึงจะดีไปไหนกูตาม เฮียมันก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะเฮียตัวไม่โคตรโกงเลยว่ะไปครับผมแรงอะไรแชท แรงอะไรไหนพิมพ์กันมาหน่อยไป โอ้โหไดหนึ่ง ไอ้เฮียเราเปิดกันที่ไดหนึ่งไอ้สัตว์ เทงมันชอบเอาหน้ามาจุ่มกับพี่อะ นึกออกไหมคือตอนนี้ทุกคนที่พี่เล่นในเซิร์ฟซีอะ คือมันเอามาจุ่มกันหน้าพี่แล้วมันก็บอกโอ๊ย Mauga ตัวโกง Mauga ตัวโกงมันจะไม่โกงได้ยังไงก็มึงเอาหน้ามาจุ่มให้กูยิงอะไอ้เหี้ยได้ character bro เซเซบุกิกิเฮีย เซเซบุกิกิ มาดิสัตว์ อยากเดียววะ บาปเขาให้ โอ้โห โอ้โห ตัวเฮียอะไรเนี่ยนี่ตัวเฮียอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ย เฮีย ไหนมึงทำอะไร มึงทำอะไร มึงทำอะไรมึงทำอะไรเช็ดนั่นโฮฮอก ไอเช็ดนั่นโฮฮอกนะเว้ยเพื่อนไอเช็ดตะกี้โฮฮอกบอกคิดที่กอตีนะเว้ยเอาไม่ลงเช็ด โอ้โหเกินไปไอ้สัตว์ตะกี้จะแพ้รถฮอกยังไงเนี่ยกูจะแพ้รถฮอกยังไงวะ โอ้โหแล้วกูพังไฟโอ้โหช็อตนี้กูพังไฟด้วยชิปอันเดียวโอ้โห โอ้โห character อะไรเนี่ยเอาอะไรมาให้กูเล่นเนี่ยพิศาจ มึงดูดิ เฮียเหยียบเขาที่หน้า มึงคิดว่ากูกลัวบ๊อบเหรอวะ กูไม่กลัวอะไรหรอกเลยตัวเนี้ยโอ้โหกูขึ้นหนึ่งในใต้ล่าเฮียไม่มีใครเอากูลงไป ชิบ นี่แตกนี่กูแตก โอเคยังไม่แตกละ เซเซบุกิกิเซเซบุกิกิ เซเซบุกิกิ ตัวอะไรเนี่ยนี่คือตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเจอ master แล้วแชท เอาไหมอะ ได้เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่นอนนะอุ้ยเอากระเด็นไปไหนอะ มาห้องกระเด็นไปไหนเอาทำไมมาเนี่ยลูก <laughs> ไปแล้ว ลาไปแล้ว ล้างกูทีเพื่อนล้างกูที ล้างกูทีเพื่อนโอ้โหโอ้โหเชฟมาดูความสว่างของ Mauga เชฟมาดูความสว่างของ Mauga โอ้โห ดูเรื่องค่อนข้างแรงจวดอยู่ เย้ยแม่งแดกแชทแม่งแดกแม่งแดกแม่งครอบกูเคาน์เตอร์กู5ตัว <laughs> เออเนี่ยมันต้อง1 รุม 5อย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องพร้อมใจกันแบบนี้เว้ยแชท เนี่ยเอออย่างเงี้ยถึงจะเคาน์เตอร์มันได้เว้ย ตัวไรเก้ Mauga วะพี่ตัวไรเก้ Mauga เหรอวะน้องชายแชทพวกมึงช่วยกูคิดดิตัวไรเก้ Mauga ถ้าเป็น TANK ถ้า ตอนนี้กูตอบให้เลยว่าไม่มี ขนาดเนี้ยยิง poke ได้ทำ
Hello there.
damage ระยะกลางใกล้ได้ Junker Queen กูคิดว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วว่ะ คือถ้ามึงเอาตัวนี้กับคิริโกะไปคือจบเลยเว้ยพี่ชิพี่บาสว่าไงครับน้องเม่นน้องชายพี่ อย่าเพิ่งรีบกดทำไมอ่ะ พวกกูมา <laughs> ไหนกูเจอป่ะ ไหนมึงชื่ออะไรกันพวกมึงอ่ะเจอไหมไอ้เฮียไม่เจอ ไอ้เฮียแรงไม่ถึงแล้วอยากจะมากด เฮ้ยแล้วกูมาซื้ออะไรอ่ะ เฮ้ยนี่กูหลุดมาซื้ออะไรเนี่ย เฮ้ยปิงเยอะจังอ่ะ โอ้โหแล้วก็กระตุกเฮ้ย โอ้ยเฮียตอนนี้แหละแตก โอ้แลกแลกแลก โอ้โหกดโอ้ดูพุ่งดูกูพุ่งเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้เฮ้ยสิงคโปร์นะเอาสิงคโปร์นะไม่แหลกขนาดนี้ ไอ้เหี้ยทำไมสิงคโปร์แหลกขนาดนี้ ไอ้ทำไมสิงคโปร์มันแหลกขนาดนี้เนี่ย ดูกูพุ่งดูกูพุ่งดูพุ่งดูภาพกูดูภาพกู ไอ้เหี้ยมึงดูภาพกูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยใครแม่ง warp กันไปหมดเลยให้กูสู้กับอะไรอยู่กูสู้กับอะไรอยู่
Hey, tank, don't push so far. Why?
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมึงดูมาดิมึงดูมาดิกูสู้กับอะไรอยู่เนี่ยดราก้อนบอลเหรอดราก้อนบอลเหลืออะไรเนี่ย อันนี้คือดราก้อนบอลเหลืออะไร โอ้โหไอ้ตาดปิงร้อย โอเคกูเริ่มมาแล้วปิงกูเริ่มเล่นได้หน่อยนึงละ โอเคเหมือนจะเล่นได้ไอสัตว์ใช้คำว่าแค่เหมือนจะเล่นได้ไอเหี้ยกูจะฆ่ามันแบบแรกๆเหรอ แชทกูจะฆ่ามันแบบแรกๆแชทกูทำได้แชท ไอ้กูทำได้เว้ย
Hey, come back to the point.
กูก็อยู่ point ในบ้าน เฮียกูอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ยเฮียกูอยู่ตรงไหนบ้างวะ เฮียกูอยู่ตรงไหนบ้างวะโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร หมดเกมนี้กูจะชนะได้ไหมวะ ถ้ากูชนะได้นี่กูโคตรเก่ง เฮีย bye แชท have a good night have a good night ไอ้กบเหรอ มันน่าจะหนีไปละ วันนี้พี่มาแต่เซิร์ฟซี่เหรอจ๊บใช่ครับน้อง โอ้โหกูอยู่กับใครเดี๋ยวนะกูอยู่กับใครวะเนี่ย คือตัวมันอยู่ตรงไหนคือกูยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย คือตัวมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมึงดูตัวมันดิเออให้กูสู้กับใครอยู่เนี่ย ให้กูสู้กับใครอยู่เนี่ย กูจะเทคยังไงวะ สวัสดีโชโกน้อง เฮ้ยมันลอยขึ้นไปได้ยังไงอะเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรลอยขึ้นไปอะ